ฮัลโหล มีใครอยู่บ้างเอ่ย ฮัลโหล แอดมาแล้วจ้า ตามสัญญาไลฟ์ Home Pro วันนี้จะเอาบรรยากาศในงานมาฝากเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้มีโปรเด็ดเยอะเลย ไหนใครอยู่บ้าง say hello กันหน่อย มีใครอยู่บ้างไหมเอ่ย ไปเรียกเพื่อนมาดูนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาชมนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปค่ะ วันนี้จริงๆคือ ค่อนข้าง เยอะกว่ารอบที่แล้วที่พามาไลฟ์ แล้วก็ นี่ค่ะ คนเยอะมาก เมื่อกี้นี้คุณบุโกะกับน้องก้าวเพิ่งจะ ไลฟ์ผ่านไป ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่งจะเข้าที่ Home Pro เป็นที่แรก ก็คือมันจะเป็นตัวเครื่องปั่นที่แบบสุญญากาศได้ เห็นไหมคะบนจอนั่นก็คือตัวเครื่องจะเป็นสีเหลืองๆแล้วก็มันจะมีตัวอุดที่แบบทำให้แบบสุญญากาศแล้วก็รักษาคุณภาพของไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ขนมอะไรก็แล้วแต่ที่เราใส่ลงไป คือแบบดีอ่ะ เมื่อกี้แอดลองดูเขาสาธิต ดีงามเลย ได้ยินเสียงไหมคะ วันนี้ใช้ไมค์ด้วยนะ ขอโทษค่ะ <laughs> ฮัลโหล
ตลก
<laughs> เดินตามหมีน้อย ทางนี้จะเป็นในส่วนของ เครื่องอบเหมือนรอบที่แล้วที่แอดเคยพามาดูลองดูนะคะ นี่ไฮไลท์ที่เขาอยากจะเอามาแจก เป็นพัดลม แบบว่ามือจับเดินทางได้
ช่วย
คือเหมือนกับว่าถือไปได้ทุกที่ดูสีน่ารักไหม มีหมีด้วย 199 บาทเท่านั้น แล้วก็ตัวล่าง 250
ไลฟ์ก็
ไลฟ์เท่าไหร่ดีเนี่ย
100 คน
เข้ามา
แจกอันหนึ่ง
199 ดีไหม
199แจกอันหนึ่ง
อ่ะ ไปเลือกไปลากเพื่อนมาค่ะ มาดูค่ะ เอาสีอะไรดีหูสีชมพูกับสีฟ้าน่ารัก ดูสีฟ้า
สีอะไรแจกสีอะไร เป็นหูหมีอันนี้อันนู้นเป็นโบคิตตี้อันนี้หูกระต่าย
ไปเลือกไปเรียกไปลากเพื่อน <laughs> เดี๋ยวลิ้นพันกันหมดแล้วหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าว นี่ค่ะ สีฟ้าอ่ะลองเลือกดูนะ มีสีฟ้ากับสีชมพูโอ้เย็นเชียว ตัวนี้ใช้ตัวที่ชาร์จแบตเหมือนโทรศัพท์เลย เดี๋ยวนะ หาก่อนอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ข้างหลังนี่ นะ
ใช้อะแดปเตอร์
คือแบบดีอ่ะ แล้วก็แบบมีเป็นตัวหมีแบบนี้ก็ คือแบบมันเหมาะกับอากาศบ้านเราไหมตอนเนี้ย หน้าร้อน หน้าร้อนกำลังจะมาถึง
อ่ะไลฟ์ครบเท่าไหร่นะคะ
เอาสีอะไรดี
สีน้ำตาลไงมันหูหมี
หรอ
เดี๋ยวเอาสีนี้สีนี้ก็น่ารักสีฟ้าดีกว่ากระต่าย
สีฟ้าก็ได้
อืม
เอาสีฟ้าไปละกัน250 บาทเอาไปแจกสักกี่รางวัลดี
เอารางวัลหนึ่งก่อนเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นเพิ่ม
อ่ะเอานี้รางวัลหนึ่งนะถ้าไปเรียกเพื่อนมาครบ199นะไปเลยดีกว่า
ช่วยให้คุณได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็เย็นด้วยนะคะ เย็นยาวนานค่ะไม่ว่าจะเป็นพัดลม
ไฮไลท์ในงานรอบนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของเครื่องทำความเย็นพัดลมไอน้ำ air condition แล้วก็ ปั๊มน้ำ ซึ่ง โปรเขาเด่นจริงนะคะคุณรอบนี้เนี่ยคือมีหลายโปรเลยที่แบบว่า มันหาเอาจากข้างนอกไม่ได้อะ คือถ้าเกิดอยู่ใกล้ก็ควรมานะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีฮ5ถึงฮ8นะคะ เดี๋ยวแอดดูให้ว่าโปรเด็ดๆของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนี่ เห็นไหมคะ Cooling Festival ก็คือมหกรรมเครื่องปรับอากาศราคาสุดพิเศษคือถ้าเกิดว่า มีคุณท่านใดนะมาซื้อแอร์ในที่นี้ ในงานนี้นะคะจะได้รับตัว Home Service Prepaid Card มูลค่า 1,200 บาทหรือ 2,000 บาท แล้วก็แบบเอาไปใช้ในการแบบล้างแอร์ฟรีได้ถึง2ครั้งแล้วถ้าเหลือก็ไปล้างอย่างอื่นได้เช่นตู้เย็นอะไรอย่างนี้ ก็แล้วแต่ว่ารุ่นไหนที่ร่วมรายการนะคะก็ลองเช็คกับทาง EA ดูแต่คือแบบราคาในงานเนี่ยค่อนข้าง ถูกกว่าข้างนอกค่ะเพราะว่าเหมือนกับถ้าคุณซื้อคุณก่อนคุณจะชำระเงินอ่ะคุณเช็คดีๆมันจะมีแบบว่า
ไม่มาต่อหน้างาน
on top ด้วยแล้วก็มีบัตรเครดิตที่ร่วมรายการคือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอ้าว ไปไหนกันหมดแล้วล่ะอยู่กันไม่ครบหรอเดี๋ยวไม่ได้แจกนะพัดลมมือถือน่ารักนะ เร็ว ถ้าเกิดอยู่กันเกิน300เดี๋ยวหาของหนักๆมาแจก จะอยู่กันถึงไหมเนี่ยเที่ยงครึ่ง
ว้า 30เองไม่ได้แจก
นั่นน่ะสิสงสัยไม่ได้แจกแล้วไปค่ะเดี๋ยวไปดูตัวอื่น อันนี้เป็น เครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศก็เยอะคือเหมือนงานครั้งนี้ค่ะเขาจะเน้นเนื่องจากว่ามันจะใกล้เข้าหน้าร้อนเนาะเขาก็จะเน้นพวกเครื่องปรับอากาศเป็นหลัก เพื่อพัดลมไอน้ำ แอร์อะไรพวกนี้ค่ะเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าซื้อแอร์ไม่ไหวก็นี่เลยพัดลมไอน้ำ ไอเย็น ราคาดีอยู่นะมีหลายราคาค่ะลองเข้ามาดูกัน นี่นะคะมีเป็นแบบว่าข้างในก็แบบมีลายคิตตี้ ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ 1,990 บาทเอง ราคาดีอยู่นะแล้วก็ตัวเป็นลายคิตตี้อยู่ที่ 2,990 น่ารักเนาะ ใครอยู่อะไปเรียกเพื่อนมาหน่อยเร็วเดี๋ยวพาเดินดูของดีๆราคาถูกๆรอบเนี้ยคือจะบอกว่างานเขาใหญ่กว่าคราวที่แล้วอะคือเหมือนกับ vendor supplier เขามาเยอะมากมีหลายเจ้าที่แบบเข้ามาร่วมในงานแล้วก็มีหลายอย่างที่มีขายเฉพาะที่ Home Pro อ่ะตอนนี้ก็ยังเป็นเหมือนพวกเครื่องทำไอน้ำเครื่องปรับอากาศพัดลม คนเยอะอยู่ค่ะใช้ได้เลย ไม่มีใครอยากคุยกับเขาบ้างเหรอเขาเหงานะเนี่ยเขาคุยคนเดียว ดูหม้อต้มสีน่ารักไหมจิ๋วจิ๋ว อันนี้แบบเหมาะแบบทำมาม่าต้มมาม่ามากเลย น่ารักมาก จิ๋วจิ๋ว เอาแอดจะทำเขาผักโอ้ยเขาหุงข้าวได้ด้วยจ้าไม่ใช่แค่ทำมาม่าอย่างเดียวจ้า น่ารักเนาะ นี่ราคาปกติ550เหลือ465 บาท จิ๋วแต่แจ๋วอะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดูตัวอันนี้ด้วยค่ะ เครื่องชงกาแฟไฮเทค อันดับตอนนี้ติดอันดับหนึ่งเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไปดูเครื่องชงกาแฟ อยู่ตรงโซนไหนนะตรงนี้ใช่ไหม ฝั่งไหน เดี๋ยวนะ ไม่มันมีตัวหนึ่งที่เป็นบลูทูธอ่ะ คือแบบว่า เขาบอกว่าเป็นตัวแรกที่เข้ามาตอนนี้ใช้ระบบบลูทูธ สั่งงานด้วยบลูทูธเพียงแค่คุณวางแก้วไว้ที่ตัวเครื่องแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันมาใส่มือถือแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะรองรับเฉพาะiOS อย่างเดียว คือ ดีอ่ะ นี่เจอละตัวนี้เลยค่ะ ก็คือสามารถ วางแก้วแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันหรือสแกนเนี่ยสแกน QR code สั่งได้หมดทุกอย่างเลยเหมือนไปนั่งกินที่ร้านเลยตัวนี้ สำหรับคนที่กำลังมองหาเครื่องชงกาแฟดีๆแต่คือราคาก็แอบสูงนิดนึงเนาะตามเทคโนโลยีตอนนี้อยู่ที่ 140,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดมาซื้อในงานก็มีแบบว่า on top ลดนู่นนี่นั่นอ๋อราคาตอนนี้จาก 140,000 เหลือ 190,000 นะคะอันนี้ไว้เป็น optional สำหรับคนที่มีกำลังซื้อเนาะ แอดเอามาให้ดูว่าตอนนี้เขามีแบบเทคโนโลยีใหม่ๆแค่นั้นเอง เร็วๆไปเรียกเพื่อนมาดูมาช่วยกันดู ไปค่ะไป ไหนต่อดี
อืม
ไปไหนต่อดี
ดูแอร์
อ่ะไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูแอร์ หน้าร้อน
เป็นหลัก
หน้าร้อนต้องดูแอร์กันเป็นหลัก คือเยอะมากเลยค่ะ
มิสซู
เดี๋ยวพาไปดูตัวไฮไลท์ของงานมิซู
ข้าวมันอยู่แน่เลยคนดูนะ
สงสัยไปกินข้าวกันใช่ไหมอ่ะกินเผื่อแอดด้วยนะแอดยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ เที่ยงครึ่งแล้วเนี่ยนี่ค่ะ ไฮไลท์ของงาน จะเป็นตัวสีแดงเดี๋ยวแอดพาไปดู นี่ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของงานนวัตกรรมความเย็นคูณ3เย็นตรงจุดประหยัดพลังงานทนทาน ตัวนี้มีอะไรเด่นบ้างคะ ตัวนี้มีอะไรเด่นบ้างเอ่ย
ตัวนี้แหละครับผมตัวนี้เราจะมีตัว
ค่ะ
เซ็นเซอร์ อัจฉริยะครับผมจับอุณหภูมิความร้อนของมนุษย์ครับผมตัวนี้แล้วก็สวิงได้สี่ทิศทางเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ สวิงได้4 ทิศทาง
ใช่ครับสวิงได้สี่ทิศทางแล้วก็จะมีตัวฮีเตอร์ครับผมได้ทั้งร้อนทั้งเย็น
อ๋อได้ปรับร้อนด้วยปรับเย็นได้ด้วยแล้วมันแตกต่างจากรุ่นอื่นยังไงบ้างคะพี่
ครับ ตัวนี้เราจะมีระบบฟอกอากาศครับผมก็จะดีกว่าทุกรุ่นดีกว่า
มีระบบฟอกอากาศในตัวด้วยตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตามรุ่นเลยครับผม 9,000
อ๋อโอเคเดี๋ยว
3,700 200ครับผม
มีแล้วแต่
พร้อมติดตั้งนะครับ
BTU นะคะ
ตัวนี้เราจะ ลดให้ก็คือลดตัวละ 3,000 เลยลดโลกร้อนอีก 2,000 แล้วก็ลด
อ๋อ
home service อีก 1,000 ก็คือ 3,000 เลยครับแล้วก็บัตรเครดิตก็ 15,000 ขึ้นไปของกรุงศรีก็จะได้ลดได้ cashback ขึ้น 5%
อ๋อมี cashback อีก 5% ด้วยอ๋อก็คือเข้ามาในงานนี้ก็คือได้โปรกระหน่ำเลย
ครับพร้อมติดตั้งครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฮไลท์ของงานสีแดงนี่ เมื่อกี้แอร์เดินฝั่งไหนไปแล้ว
เป็นทีไฮ
โอ้
นี่หมดแล้วมั้ง
งั้นไปดูทีวีดีกว่า ไปดูทีวีดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้นี้แอดลองไป survey มาทีวีตัวที่เป็น
นี่ไลฟ์ครบ500แจกทีวีเครื่องนึงแล้วนะ
จะถึงไหมเนี่ย แอดผู้ชายบอกว่าถ้าเกิดมีคนดูครบ500ตอนนี้จะแจกทีวีเครื่องนึง คิดว่าไม่น่าถึงไหม ตู้เย็นก็แบบ โปรเยอะเหมือนกันนะคะตู้เย็น คือราคาดีๆทั้งนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวดู LG ก่อน LG ตัว OLED ตัวนี้
ดูตัวนี้แล้วไปดูโปรโมเซลเลย
OLED ตัวนี้อยู่ที่จอ 55 นะคะ ราคาปกติ 9990 ลดเหลือ 64990 ซึ่งราคานี้ เป็นราคาพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น แล้วก็แถมเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ด้วย รู้สึกว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้น่าจะแบบว่า ประมาณเนี้ย 15,490 บาท
ตัวนี้เป็น 4K TV
คือแบบ ตัวนี้เป็นOLED TV 4K ความละเอียด 4K ชัดมาก แล้วราคาพิเศษด้วยตัวนี้ คือแบบว่าถ้าใครที่กำลังมองหา ทีวีจอยักษ์จอใหญ่ ก็ลองพิจารณา LG เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะคะ ก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นของ Samsung เดี๋ยวพาไปดูของ Samsung นี่ค่ะตัวนี้ คือชัดชัดมากแอดนั่งเลยแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นSUHD TV ซึ่งจะเป็น Super HD จากรุ่นปกติ สีจะชัดมาก อย่างที่เห็นชัดมาก จริงๆ ตัวนี้ 65 นิ้วจากราคาปกติ 119,990 บาท ตอนนี้ลดเหลืออยู่ 68,000 ราคาดีปะ ใครหาทีวีนี่รีบเลยนะคะ รีบมาดูเลยในงานนี้ คือแบบราคาดีเวอร์ จบจากทีวีเราไปไหนก็มีใครอยากดูอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย ลอง request มาได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดู คือตัว Shop Price เนี่ยมันมีเยอะมากจริงๆ คือในงานคนก็เยอะด้วย นี่ค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาในงานนะคะ ก่อนจะแบบจ่ายเงินนะ ลองเช็คดูว่าคุณมีบัตรเครดิตอะไรบ้าง ผ่อน 0% ทั้งงาน ดูตามรายละเอียดของบัตรเลย ไม่ว่าจะเป็น แต่รู้สึกว่างานเนี้ยเขาจะเน้นที่กรุงศรีอยุธยาเนาะ 0% 4 เดือนหรือ 10 เดือน
กรุงศรีโฮมโปร
แล้วก็มีกรุงศรี HomePro แล้วก็มี SCB 0% ธนาชาติ กสิกร กรุงเทพ UOB เนี่ยค่ะ ตามที่แอดให้ดูเลยตอนเนี้ย คือร่วมรายการหมด แล้วนอกจากจะช็อปในงานแล้วเนี่ย ก็สามารถเอา point หรือยอดเงินเนี่ย ไปแลกของหน้างานได้อีก ซึ่งของหน้างานก็เยอะมาก คือคุณจะได้ทั้งในงานและนอกงาน เดี๋ยวแอดเอาตัวโบชัวตัวนี้ให้ดูว่ามันมีแบบว่าพวกแบบซ่อนด้านข้างๆอะค่ะ ที่เหมือนแบบบางทีเราไม่ทันได้ดูว่าในงานมันมีอะไรบ้าง
เอาไปดาวน์โหลดในเว็บ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถือให้หน่อย ถืออันนี้นะถือไว้ เนี่ยค่ะ มันจะมีพวก โบที่อยู่ด้านข้างๆ ซื้อปุ๊บรับปั๊บอะ คือถ้ายังไงเนี่ย ใครที่จะมาช็อปอะรบกวนอ่านรายเช็คโบชัวอ่านรายละเอียดให้ดี
เช็คโบชัวร์ดาวน์โหลดได้
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าราคาลดแล้ว มันยังมีแบบของสัมมนาคุณหรือของสมน้ำหน้าคุณ เอ้ยของสม สัมมนาคุณอีกเยอะเลย
โบชัวร์เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บนะครับ แอดทำลิงก์มาให้แล้วเรียบร้อย
เนี่ยค่ะ คือแบบว่าเยอะมากแบบ เอา แล้วพอหลังนี่ค่ะนี่ Point to Shop เดี๋ยวจะให้ดูว่าของเขาเยอะมากจริงๆแล้วเดี๋ยวพาไปดูหน้างานด้วย Point to Shop ก็คือเหมือนแบบว่าเอาคะแนนที่สะสมอะไปแลกของได้อีก คือแบบเยอะมากจริงๆ ไปดูเลยไหมมาเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่า Point to Shop แล้วช็อปได้เลย
ดูทีวีเซลล์ก่อนที่มันจะมีทีวีเซลล์ที่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยราคาจะลดเยอะ
อ๋อ โอเค เนี่ยมีราคาแบบ shock price พวก
43 นิ้ว 17,000
LED ต่างๆ โห 43 นิ้ว 17,000
อันนี้พานาก็ถูกพานา
อ๋อ มีอีกตัวหนึ่งพานาที่เป็นตัว ถนอมสายตา ลืมเลย ของดี สำหรับคุณที่มองหาทีวีให้กับลูกน้อยหรือแบบต้องการถนอมสายตานี่ตัวนี้เลยค่ะ เขามี เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ พี่คะ ตัวนี้มันถนอมสายตายังไงคะพี่ อ๋อพี่เขาเขินเอา
ไหม อ่า
สองตัวนี้ถนอมสายตายังไงคะพี่ขอรายละเอียดนิดนึง
มันจะเป็นตัวคือในกรณีที่เราดูที่แสงน้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีวีปกติมันจะส่งแสงสว่างมาอย่างเดียว
ค่ะ
เราช่วยเพิ่มแสงสว่างเรื่อง background ด้านหลังนะครับ
อ๋อ มีไฟ background ด้านหลังด้วยนี่อย่างนี้
ใช่ใช่ไหมครับ
ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดู
ก็จะปรับอุณหภูมิทั้งสองแบบ
ปรับอุณหภูมิได้สองแบบ
ใช่ก็คือเราจะเลือกโทนเย็นครับแล้วก็โทนอบอุ่น
มีโทนเย็นกับโทนอุ่น แล้วมันมีอะไรตัวอะไรนะพี่ที่ว่าช่วยถนอมสายตาเขาเรียกว่าอะไรนะ
Amber light
Amber Light ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
ถ้าเป็นตัว Full HD ครับ24,990ถ้าเป็นตัว 4K ครับ
ค่ะ
32,990
อันนี้คือเป็นราคาโปรโมชั่นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเข้ามาในงานนี้มี on top อะไรเพิ่มไหมคะพี่
ก็ถ้าเป็นกรุงศรี on top 10 5%ครับ
อ๋อ on top 5% อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค ตัวนี้คือสามารถปรับโทนได้เป็นโทนอุ่นโทนเย็น ซึ่งตัวนี้จะดีมาก ช่วยถนอมสายตา แล้วก็ในกรณีที่เหมือนแบบเราจะนอนแล้วแต่เรายังอยากดูทีวีอยู่ เปิดทีวีไว้ ตัวนี้มันก็จะแบบช่วย soft ไฟไม่สว่างจ้าจนเกินไป
จะมีสองนะครับมีสองแบบ ก็เป็นโทนเย็นครับ
ค่ะ
แล้วก็โทนร้อนครับ
อ๋อมีโทนอุ่น
อ่าใช่ครับ
สีของแสงสว่างปรับได้เป็นร้อนหรือเย็น
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ ตัวนี้นี่ตัว Amber Light นี่เฉพาะ ของพานาเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของเจ้าอื่นยังไม่มี
ไม่มีครับ
โอเค ตัวนี้เป็นข้อดีของพานาก็คือ Amber Light มีเฉพาะที่ Panasonic เท่านั้น ขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะ โอเค นี่เนาะ รอบที่แล้วคือพาดูแล้วเนาะพวก ทีวีลดราคาคือเยอะมากค่ะ แต่วันนี้ที่แอดพาดูก็คือจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่แบบว่าเพิ่งเข้ามา แล้วก็อย่างพานา ก็มี Ambilight ที่เป็น ของเขาเจ้าเดียว แล้วก็ของ ซัมซุงจะเป็นตัว Super HD ตัวนั้นที่แจ้งไปเนาะ ดูตัวไหนอีกไหมคะแอด
ไปดูเนี่ยมี TCL ก็ น่าจะไม่แน่ใจน่าจะเป็นแบรนด์จีน
พวก choc price อะไรพวกนี้เดี๋ยว
เนี่ย ถูกมาก
แอดอะจะเอารายละเอียดไปลงในเว็บนะคะ แล้วก็สามารถคลิกไปดูรายละเอียดกันได้เลย เดี๋ยวแอดจะพาไปดูไอตัว
Point to Shop
Point to Shop ดีกว่า เพราะในงานเนี่ยของเยอะมากจริงๆค่ะ ไม่น้อยเลย เออมีอันนี้ด้วยนะ กล้องติดรถอะคือตอนนี้จะบอกว่ามันหาซื้อยากมากเลยแอดว่าเดี๋ยวแอดจะสอยสักตัวเหมือนกัน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกบริการสินเชื่อ แผนกเป็นบริการ ก็จะมีบอกหมดว่าcashback เท่าไหร่แต่ละธนาคารมีร่วมรายการอะไรบ้าง ก่อนจะจ่ายเงินก็เช็คดีๆก่อนเนาะว่าเรามีบัตรอะไรบ้าง นี่โซนี่บาเวีย เหลือ12,000 40 นิ้ว ค่ะคุณ ราคาดีเนาะ เดี๋ยวพาไปดู Point to Shop อันนี้คือเป็นนาทีทอง Curve จากราคา170,000เกือบ180,000อะลดเหลือ120,000ดีดีอะ ราคาดีมาก 78 นิ้ว
You people are lifeguards, not police.
พี่คะ ไอตัวนาทีทองนี่มีถึงเมื่อไหร่คะ
ของโควต้าจำกัดครับผม
โควต้าจำกัด
มีไม่เยอะครับหมดแล้วหมดเลยครับ
หมดแล้วหมดเลย อ้าว ใครอยากได้รีบมานะคะ ราคานี้ หมดแล้วหมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป พาไปดู Point to Shop กันดีกว่า ของเยอะมากเลยค่ะคุณ นอกจากคุณจะได้ ของดีๆในงานแล้วราคาถูกลงแล้ว คุณยังสามารถเอา point มาแลกของรางวัลได้อีก เยอะมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ คนก็เยอะเช่นกัน มีแบบว่าแลกแบบเปลี่ยนได้ด้วย swap point เหมือนเอาคะแนนจากอีกบัตรหนึ่งมาแลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบเยอะมาก เดี๋ยวไปดูค่ะว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง คนเยอะมากเลยเขากำลังสัมภาษณ์น้องก้าวกันอยู่อะ น้องก้าวอะไรนะ รักออกแบบไม่ได้อะน้องก้าวผู้ชายอะ นี่ค่ะ Point to Shop ค่ะ คือเยอะมากจริงๆ เต็มเลย ของเยอะมาก
ก็
มีแบบว่า ดูมีกระเป๋าลาก
พี่ก็
มีของคือของเยอะมากจริงๆ นี่สรุปแล้วนี่คนดูไม่ถึง199เราก็อดแจกพัดลมใช่ปะ คือมันน่ารักมากนะพัดลมอ่ะ เดี๋ยวแอดจะซื้อติดไป คือแบบเยอะมาก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คือเยอะมากจริงๆ เยอะเยอะเยอะสุดๆ โอเค งั้นตัวไลฟ์ดูบรรยากาศในงานของ Home Pro เนี่ย เดี๋ยวแอดอาจจะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวไลฟ์ถัดไปน่าจะเป็น รองเท้าค่ะคุณ Super Sport เอ๊ะ ไม่ใช่ Sport World อยู่ข้างๆกันเนี่ย เดี๋ยวแอดพาไปดู เผื่อใครสนใจก็เดี๋ยว ติดตามชมไลฟ์หน้าได้เลยเนาะ งั้นเดี๋ยวในส่วนของงาน Home Pro ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมบรรยากาศร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ